สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่องแม่กำไล Family นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณแม่นะคะ มายืดเส้นยืดสายนะคะ ออกกำลังกายนะคะ หลังจากนะคะหายจากอาการถ่ายท้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะคะ คุณแม่ของเราหายเป็นปกติแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้พ่อควานบอกว่าอยากพาคุณแม่นะคะ มายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะยืดเส้นยืดสายแบบไหนนะคะ ต้องรอชมนะคะ
ครับก็สวัสดีนะครับ คุณแม่เราเอ้า ออกมาเดินสักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เดินมาหลายวันแล้วนะครับเนาะ
เดินอยู่แต่ไม่ได้เดินแต่ไม่ได้เหมือนวิ่งเดินนะคะแต่ก็คือแบบเราพาไปเข้าป่าอย่างเงี้ยก็เดินปกติแต่เราไม่ได้ยืดสายยืดเส้นอะไรแรงเนาะ วันนี้ไม่รู้พ่อควานจะทำแบบไหนนะคะพ่อควานบอกว่าอยาก แกล้งคุณแม่สักหน่อยนะคะ <laughs> เราไปรอดูกันนะคะ
แม่เรายังสวยเหมือนเดิมอยู่ไหมครับ
สวยค่ะ คุณแม่ยังเหมือนเดิมนะคะ โอ้โน
หิวมากเลยนะครับ
หิวอีกแล้วนะคะเนาะเนาะ
อยู่บ้านก็กินเยอะนะครับมานี่ก็อยากกินอาหารแปลกๆนะครับอยากกินหญ้าที่หาเองมากนะครับครับ
ไปแล้วคุณแม่จะเดินไปแล้วนะคะ
เดินลงข้างล่างที่เก่าที่เดิมอยู่ครับ
ที่เก่าที่เดิมนะคะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
โอ้ยไปเลย
<laughs>
ยางไปข้างล่าง
ไปค่ะ เราไปตามแม่กำไรกันนะคะ ไปวะ <laughs> เหมือนคุณแม่นะคะได้กลิ่นอะไรนะคะหนู <laughs> ดูคุณแม่นะคะไม่รู้ว่าได้กลิ่นอะไรนะไม่ยอมไปเลยไปมา ไปเลย ไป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 มันยังร้อนอยู่ไปไปไปหนูไม่ยอมไปนะคะหนู <laughs> ไม่ยอมไปนะหนู บกควานต้องบังคับนะหนูดูหางเอาจะหมุนมาอีกไหมหนูดูนะคะเต้า <laughs> โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว หนีก่อนหนีก่อน <laughs> เหมือนจะวิ่งมาหาแม่ควานเลยนะแม่ควานต้องหนีก่อน <laughs> ไปก่อนไปก่อนไปย่างเหลนก่อน <laughs> หนูไม่ยอมไปนะหนู <laughs> เขาก็ฉีไปน้ำโตอยู่มีอะไรอยู่กับแม่ควานเยอะ วันนี้เราจะมาพาคุณแม่ยืดเส้นยืดสายนะหนูยืดเส้นยืดสายมากเลยนะคะหนู ดูท่าดูท่าเอาไม่ยอมไปนะคะหนูเพราะควานกระดิกขาไปทางนู้นนะคะทางนู้นนู่นไม่ยอมไปนะคะจะวนมาหาแต่แม่ควานนะคะดู <laughs> ดูนะหนู เราก็พาคุณแม่นะคะ มาเล่นที่เก่านะคะ ที่เก่าของเรานะคะ ที่ประจำนะคะว่าตรงนี้นะคะ พื้นมันจะเรียบนะคะ ไม่ขรุขระเนาะ เวลาเราวิ่งหรืออะไรก็จะสะดวกนะคะ <laughs> ไม่ยอมไปเลยนะคะ <coughs> เหมือนมีอะไรนะเหมือนได้กลิ่นอะไรจากแม่ควาญหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ยอมไปเลยนะนู่นค่อยๆเดินมาทีละนิดทีละนิดนะคะ ดูดูดู ไม่อยากไปหนูไม่อยากไปหนูอยากไปหาแม่ควาญ <laughs> ดูนะหนู บังคับจิตใจเขานะคะหนูไปแล้ว <laughs> ดูดู ยังมีการพะวงหน้าพะวงหลังนะคะ เขาจะเดินตามเรามาไหมโอ้ อันนี้เราไม่ได้ไปทำอะไรเขานะคะนี่ <laughs> เขาอันนั้นเขาไม่อยากไปเองเขานะนี่ <laughs> ดูมาแล้วมาแล้ว ป๊อก
มาซะเนาะเอ้า
<laughs> อย่าไปทำหนู ดูนะหนูล้วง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  ล้วงหาเอาล้วงหาเอาหาอะไร
เอาคนไทยจะกลับมาคืนอยู่
<laughs> เขาสิไปนำอยู่ย่างก่อนเขาโลด
คันแล้วคันแล้วอยากไปแล้ว
<laughs> ไม่อยากไปเลยว่าเดี๋ยวนี้เป็นจังไดเนาะ
ลงไปลง
<laughs> พ่อควานจะลงแล้วนะคะตอนนี้ บังคับไม่ไปแล้วต้องลงแล้วนะ พ่อควานบอกว่าเดี๋ยวจะลงจูงดูนะว่าจะไปไหม ไปไหม <laughs> เอาเลยลงจูงไปสิจะไปไหมเอาจะไปไหมเอา จูงไปเลย ไปนะคะไปแล้วนะคะหนูก็ยังพะวงข้างหลังอยู่เหมือนเดิมนะหนู ยังห่วงไม่ควานอยู่ทางนี้นะคะนี่ <laughs> หนู <laughs> มีการหันมาหาแม่ควานนะ <laughs> เหมือนมีอะไรข้องใจกับแม่ควานมากเลยนะ หันมาแล้ว <laughs>
มันมาหนึ่งเว้ย ปล่อยหากินไปเนาะ
ไปเลย ดูดิก็จะเดินหากินไหมก็จะไปทางไหน นู่นพ่อควานไปแล้วนู่น <laughs> พ่อควานไปแล้ว บึงบึงบึง <laughs> จะเอมาหาแม่ควานนะคะ โนโนโนมันการชำเลืองมองนะว่าพ่อควานจะมาตามหนูไหม
มาเลยมาเลย กินยังครับเนี่ยแถวนี้
โดนดุโอ้ยโดนดุเอาแอบฟังแอบฟัง <laughs> ถอยหนีก่อน ถอยหนีก่อนคนโดนดุแล้วถอยหนีก่อน โอ้โหขู่แล้วนะขู่แล้ว ขู่แล้วนะคะ อย่านะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ <laughs> วันนี้นะคะ ถึงคิวของเรานะคะ คิวนะคะ ของเราวันอาทิตย์นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นคิวของเรานะคะ ถ่ายรูปช้างนะคะ ถ่ายรูปช้างนะคะ กินข้าวต้มนะคะ ส่งงานนะคะ ส่งไปอย่างนั้นแหละ <laughs> ถ่ายสวยไม่สวยไม่รู้ให้ได้ถ่ายส่งไปงั้นแหละ
ถ่ายไม่ได้ น้ำตาหย่อยมากบ น้ำตาหย่อยมากบเต็มตาให้มาเต็มตาให้มา
ดูนะคะหนูเขางอนกันนะคะหนูเขาง้อนะคะหนูง้อโดนดุเมื่อกี้นะหนูง้อนะ
ตาหย่อยมากบถ่ายให้
ง้อหน่อยง้อหน่อยเร็วง้อหน่อย สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะโอ้เมื่อเช้านะคะแม่ควานนะคะหัดอยู่คนเดียว <laughs> มาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ นี่รางวัล ปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้งสิให้มาย่างมาเองโอ้ยคือจะมาฝ่าวแถบพี่น้อง <laughs> มาเอาเร็ว
เอาเร็ว เอาเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ข้าก่อนเร็ว
ค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
ข้า
ค่ะ เอ้ยเก่งจังเลยเอา
เอาเร็ว รางวัลเร็ว
เอ้ยเก่งจังเลยนะคะ หมดแล้ว แมวเบิ้งหลวงฮะ
เอาเร็ว
<laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะพาคุณแม่มายืดเส้นยืดสายนะคะ วิ่งเล็กน้อยแกล้งบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็ไม่ได้ ทรมานเขานะคะ อยากให้เขามีความสุขนะคะ จะได้ยืดเส้นยืดสายเยอะๆนะคะ
จับดูตัวดูร่างตัวก็อุ่นแล้วนะครับไม่เย็นนะครับ
ปกติหมดทุกอย่างแล้วนะตอนนี้ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือความน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะ
ไม่สนใจใครแล้วจะกินอย่างเดียว
มีการทำตาใหญ่ๆใส่แม่ควานนะคะแม่ควานอยากแกล้งยังเลยนี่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 
จับดูตัวอะไรก็
ไม่กล้ามานะคะ ไม่กล้ามาเพราะพ่อควานยืนอยู่นะคะหนูพ่อควานไปแล้วเหลือบตาแล้วนะ เหลือบตาแล้วเลย <laughs> กำลังจะเดินมาเลย <laughs> กำลังจะเดินมาเลย <laughs> นี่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  <laughs> อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะหนีวิ่งมาเลยนะคะหนูดูดินนะคะหนูเต็มข้างหลังเลยนะคะหนู
อาบแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวจะหนาวนะไม่อาบหรอกนะคะยังไม่อาบน้ำให้นะคะตอนนี้
อยู่อีกสัก2 วัน 3 วันครับค่อยอาบ
ค่ะ
ให้เขาเต็มที่ก่อนครับร่างกายเต็มที่ก่อน
อันนี้ก็เต็มที่แหละเต็มร้อยแหละแต่ยังไม่อาบให้เพราะว่าเขาเป็นคนขี้หนาว <laughs> ขี้หนาวนะคะถ้าเกิดว่าเขาอยากอาบนี้เขายืนให้อาบเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากอาบนี่เขาถอยหนีเลยนะคะ
เหนื่อยก็ยกหัวใส่ไม่ให้อาบไม่ให้โดนน้ำเขาครับ
ใช่ค่ะ เอาหน้าไปบังไว้นะคะ ไม่ให้น้ำขึ้นถูกตัวเขานะคะเขาก็ฉลาดเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขา ไม่ฉลาดนะคะ แต่เพียงแค่เวลาเขาเป็นอะไรมาก็พูดบอกเราไม่ได้แค่นั้นเองเนาะ
เอา ถ้าหนักมือหน้า
ความน่ารัก
เอ้ายัง
ความน่ารักนะคะ <laughs> เดินพ่อควานบอกว่าพยายามเดินมาตามแม่ควานนะคะแม่ควานก็พยายามเดินหนีนะ
เอาแล้วเนาะ
<laughs> โอ๊ยไม่ให้จับหรอกบอกให้หยุดทำไม ไม่ให้จับหรอก <laughs> โอ้ได้เครือกินอีก โอ้อยู่ข้างนอกก็ได้เครือกินอีกวันนี้
มีแต่กินกับนอนนะครับ
<laughs> มีแต่กินกับเจ้าเหรอ
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวยๆ
เร็วมือเร็วมาสูงเร็วมือ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะยังไงเหมือนเมื่อเช้าอะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวยๆเร็ว เดี๋ยวบอกให้กินแน่เนี่ย <laughs> มึงลวงกลิ่นอย่างเดียว
จะนายเตก
ฮะ
ฆ่ากันเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสู้
ลงเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะยังไง
ฆ่ากันเร็ว
เอ้ย
เร็วฆ่ากันเร็วฆ่ากันเร็ว
สวัสดีค่ะ เออน่ารักน่ารักน่ารักนะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขารุนแรงเด้อ <laughs> เราก็รักเขาอยู่นะคะนี่ จำมั่มเลยโอ้ยดูดูหมดแล้วหมดแล้วลูก <laughs> เอามือนะคะมาล้วงกับแม่ควานใหญ่เลยนะคะ
ครับ
เดินหนีก่อน
มีอะไรกินไหม
หนีก่อน <laughs> มึงเอามือมาว่างไว้ <laughs> ทุ่มกินมาจัน
เอาทีเร็วทีเร็ว
ฝนฝน ฝน <laughs> หมดแล้วพอแล้ว มันโมมี่มันมีแต่กระเป๋า
นี่เรากระเป๋ากับกระเป๋าซื้อกันละกระเป๋าเป๋า
กระเป๋าเป๋า
ไพ่ซื้อดอก
<laughs> เอามือมาพยายามโจกทั้งหลังทั้งขนาดทั้งหลัง
ไหนกินยังมันได้กิน
ก็สวยนะคะนี่ก็สวย
รอนี่ดักมันห่อนแน่แล้วเนาะต้องเดี๋ยวมันต้องพยายามหากินได้พอมีแห้งกันละ
<laughs> เอาไปยืนดูเขาจะทำอะไรไหมเนาะ
หลังเลย
<laughs> ลังเลนะคะลังเลนะว่าพ่อควานเขาจะทำอะไรเนาะเขาถอยหนีแล้ว เสร็จเลยอยู่คนเดียวเสร็จเลย โอ้เขาไปแล้วเด้อ <laughs> เขาไปแล้วเด้อ เขาไปแล้วเด้อ เอาบนเทนี่เอาเขาไปยุค่าแล้ว <laughs> ลัดเลยนะคะนุ่นทางลัด โอ้ยยังไม่เห็นบาปเคาะพอแล้วพอแล้ว <laughs> นี่ทางเป็นแปนอยู่นี่คือบ่คืน
เออยันแขนถอด
<laughs> ทางเป็นแปนมีบ่คืนนะคะ
เอา
เอาลงมาทางนี้นี่ทางนี้ตั้มนี่ทางนี้ตั้ม
อ่อนแล้ว อยู่ในโฮมดีกว่า
<coughs> เอาไปยืนในร่มนิ่งเฉยเลยนะนุ่น นิ่งเฉยเลยนะคะโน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  ค่ะ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะพ่อควานปิดคลิปด้วยค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ในช่องแม่กำไร Family ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
<laughs> มีคนแอบเดินมาหาแม่ควานหนึ่งอัตรา ค่ะ สวัสดีนะคะ